เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปวัดใจนะคะพวกกันจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแล้วนะคะ ดูแต่ละคนแต่งเต็มมากนะคะ ดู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 
พร้อมพร้อม
ดูแล้วดูดูกัดดูเห็นไหมดูรองเท้ากัดน่ารักไหมมูนบัวเพิ่งไปซื้อมาน่ารักไหม กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
นี่ดูสิ
ไหน
นี่
ชุดของแม่
น้องเพราะว่าเขาบอกว่าต้องใส่เสื้อสีสดใช่ไหม
ใช่ ก็คือ เรากำลังจะไปล่าแสงเหนือกันแล้วนะคะ ก็คือคืนนี้เราจะไปล่าแสงเหนือกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ พามพาม หิมะตกจ้าพายุหิมะเข้าโอ้ยเครียด จ่ายค่าทัวร์ไปตั้ง30,000นะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงก็คือเราซื้อทัวร์กับ Base Arctic นะคะอยู่ทรอมโซซึ่งเขาอะค่ะจะให้เราไปเจอที่โรงแรม Radisson Blu ที่อยู่ทรอมโซนะคะคือข้ามสะพานไปแล้วก็ไปจอดที่โรงแรมโต๊ะ reception ของเขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัสไปกับเขาเขาก็จะพาเราไปทัวร์แหละก็คือตั้งแต่6โมงเย็นจนถึงตี 1เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา5โมงเดี๋ยวเราก็จะต้องไปกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลุ้นกับเรานะคะว่าทริปนี้เราจะได้เจอแสงเหนือหรือเปล่า ลุ้นอะ5 โมงกว่าแล้วค่ะ โอ้ย
กูจะบอกมึงนะกัน
ไป
กูไม่รู้สึกหนาวเลยกูร้อน
เออดีแล้วดูวัยรุ่นที่จะไปล่าแสงเหนือนี่ค่ะ
วัยรุ่นร้อน
ร้อนใจ 2 3 4 5 6ตรงนู้น7ตรงนี้ และเดี๋ยวเราจะทำเรื่องผิดกฎหมายกันค่ะ เราจะยัดคน7คนลงไปที่รถค่ะ เพราะว่าไม่อยากขับ2คันนะ เอาตรงๆนะคะ
ไปกับการเองข้างหลัง
ที่นั่งอภิสิทธิ์
Help me
เดี๋ยวอย่าถ่าย อย่าถ่ายให้ใคร
Help me Why is she
มาถ้าปิดลงไปแล้วพุ่ง
อ่ะ
ก็คือชี้ตั้งเมเลยนะ
อ่ะลองสิ
อ่ะเราดูนะ
ลองดูก่อน
They should have given you a scraper. Where's the scraper?
แต่
They gave me a scraper. Where's your scraper?
โอ้ ไปรุ่น โอเค ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นไป คือโรงแรมที่เราจะไปอะค่ะ มันไม่ไกลจากบ้านมากประมาณ
เพราะว่ากระจกมันเป็นน้ำแข็ง
15 นาทีนะคะก็เลย ยัดกันไปนะคะ 7 คน 1 คัน เพราะว่ามันจะกลับมาประมาณตี 1ไง ไม่อยากแบบขับ 2 คันนะคะ ก็มันใกล้แล้วก็แบบเออเบียดเบียดแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบ ห่อกันสุดฤทธิ์อะเพราะว่าหนาว
ถ้าลมมาแล้วเหงื่อออกยากก็
เดี๋ยว นี่ก็แม่กับ โอเคค่ะ เราถึงโรงแรม Radisson Blu แล้วนะคะ เราจอดข้างๆ แล้วพอเรามาถึงแล้วอะค่ะ เราก็ให้หาป้ายคำว่าเนี่ยค่ะ Base Arctic นะคะ เขาจะมีเคาน์เตอร์นะคะ ตึ้งๆ เคาน์เตอร์เขาเนี่ยค่ะ อยู่หน้า reception ของโรงแรมเลย โอเคค่ะนนท์มาใส่ wristband ค่ะ อ่ะ อีก wristband อีกอัน อีก wristband อีกอันอยู่ไหน นี่ไง โอเค เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้ wristband มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้อมูลเราไว้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเรียกเราขึ้นรถไป <sighs> ลุ้นมาก กำลังนั่งรออยู่นะคะ ก็เลยดูว่า ไอ้ทัวร์ที่เราจองมาเนี่ยค่ะ เขามีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าบริษัทนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่แบบเป็นบริษัทเหมือนกับประจำอำเภออะนะ ก็คือดังนะคะ ก็มีหลายอย่างให้ทำเลยนะคะ ก็คือดูสิ เริ่มต้นตั้งแต่ขับรถเห็นไหม snowmobile ล่องเรือ นะ ดูสัตว์อาร์กติก ทำแคมป์ แสงเหนือ หมาลากเลื่อน แล้วก็อันนี้ แต่อันนี้พรุ่งนี้ก็จองไปแล้วนะคะ ก็คือ reindeer camp แล้วก็ whale watching มันมีปรับไปดูปลาวาฬด้วยนะ แต่ว่ามันเพิ่งหมดหน้าไป มันหมดหน้าตอนกุมภานะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังรอเวลาขึ้นรถอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะให้ขึ้นรถตอน6โมง ไม่เกิน6โมงครึ่งนะคะ ก็กำลังรออยู่เขาบอก ลื่นมาก แล้วอี tour guide บอกว่า be careful นะ แต่มึงเนี่ยดำโด่งเลย เขาก็พาเราเดินออกจากโรงแรมนะคะ เอาออกเถอะเขาก็กำลังพาเราเดินออกจากโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปขึ้นรถบัสค่ะ โอ้ยหิมะตกหนักขนาดนี้กูจะเจอไหมเนี่ย โอ้ยเครียด พอเขาขึ้นมานะคะเขาก็กำลังจะสวัสดีเรา
Okay. Hello, everyone. Hello. <laughs> Yes, okay.
Hello.
<laughs> That's nice.
Hi.
So, my name is Yorgos. I'm going to be your guide for today on this Aurora Camp Tour. This is Andreas, our driver here in the front.
Hi.
1.3.
นอนอยู่
Maybe I should start thinking about selling next year's.
เดินทางมา1 ชั่วโมงตอนนี้เราก็ถึง
-5.
base camp ของเขาแล้ว นะคะโอ้ยง่วงนอน
Quite pleasant compared to yesterday.
Yeah.
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นห้องมีอากาศอุ่นๆ มีน้ำอุ่นๆให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปพักนะคะ ก็คือ รอ ค่อยๆเดินนะคะ ลื่นหน่อยนะ แต่สำหรับกัดว่าหิมะตกใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ลื่นหรอก
ใช่แล้วก็มันร้อน
นี่ ถ้าสมมติว่าฟ้าเคลียร์ก็จะเห็น
Yeah, so you see this door up there where the light is?
Yeah, the white one.
Just go all the way up. Andrida will open the door for you.
โอเค thank you.
Just go up there.
เข้ามาในบ้าน host นะคะ
ระวัง step
โอ้โห ฮะ
step นะ
เออ โอ้ <gasps> ดูน้องหมีดิ เท่มากเลย ของจริงแน่นอน อย่างเฟี้ยวเลยครับผม ก็คือเขาจะให้เราอยู่ในห้องเนี้ย 3-4 ชั่วโมงจนกว่าจะแสงเหนือจะมา basically
ไปได้ไหม
ขวดน้ำอ่ะ
โอเค มาเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง
แอมหยิบ
คือเมืองนี้ที่เรามา เอาไม่ฟังหนูว่า ฟังอยู่ โอเค
ฟังฟัง
อ่ะเมืองเนี้ยที่เรามามันชื่อทรอมโซใช่ไหมก็คือเป็นเมืองที่อยู่ทางเหนือของที่นี่ ซึ่งเมืองเนี้ยดังมากก็คือ
We need to ride from here 5 hours.
เป็นมหาลัยซึ่งไกด์ของ
อ่าฮะ
But worth it though.
เราคนเนี้ยศึกษาอยู่ปริญญาโทนะคะก็คือเขามาอยู่ที่นี่ปีครึ่งแล้ว
อืม
ต้องบอกว่าเมืองเนี้ยส่วนมากคนอ่ะเขาจะมาเรียนเรื่องดาราศาสตร์ เรื่องอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราอ่ะอยู่ตรงแบบ
Yo
ใกล้จะเข้าไปอาร์กติกแล้วก็คือใกล้ไปขั้วโลกเหนือมากแล้ว คือเมืองเนี่ยคืออยู่ใกล้มากคือเขาเรียกว่าประตูสู่อาร์กติกก็คือเมืองทรอมโซนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า
It's like out of like
ฤดูหนาวของที่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตุลาคม
fairy tale
ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนา เมษา พฤษภา
8 เดือน
8 เดือนที่เขา มีหน้าหนาว
But we gonna sleep in Airbnb after that place that look
แต่หิมะตกหนัก จริงๆอ่ะคือ เดือน 3ก็คือเดือนนี้มีนา เดือนหน้า ปีที่แล้วอ่ะจนถึงเมษเลยเท่ากับหิมะตก4 เดือน แล้วก็มันจะมี2 เดือนก็คือช่วง July กับ August ที่เราเรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืน นั่นก็คือพระอาทิตย์จะไม่ตกดินเลย
Maybe we took another holiday.
เพราะมันอยู่ใกล้ polar มากเขาเรียกว่าอะไร polar สักอย่างจำชื่อไม่ได้ก็ คือ
No, I mean like
ที่เขาเรียกกันว่าดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนอร์เวย์อ่ะก็คือเมืองนี้กับเมืองข้างบนที่ก็คือขึ้นมาอย่างนี้ก็
back to Lofoten in Norway.
คือ
I think I probably pick
เมืองเนี้ย มันจะมีช่วงที่แบบ
to Lofoten.
เที่ยงคืนก็ยังมีแสง อาทิตย์อยู่อะ
Japan is too many time now.
อะไรประมาณเนี้ย
I think
แล้วเมืองทรอมโซก็เป็นเมืองที่ข้อดีของเมืองนี้มีอย่างเดียวคือ
we went everywhere. You know that. We went
เวลาหนาวจะไม่หนาวมากไป
every province already.
กว่า -18
Yeah, you and me and
สูงสุดของเขาคือ-18เหตุผลคือมันเป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมเราก็เห็นว่ามันอยู่ริมทะเลติดทะเล ซึ่งเขา อะได้
We feel Japan already.
กระแสน้ำร้อนมาจากฝั่งเม็กซิโก พอกระแสน้ำมันมาน้ำร้อนมันมามันก็ทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้น แต่เชื่อปะเมื่อวานนะขับห่างจากที่เรานอนอะเมืองที่เรานอนทรอมโซอะขับห่างออกไปแค่45 กิโล เมื่อคืนเมืองนั้นอะ-25 องศา แต่เมื่อคืนที่เรานอนอยู่อะ-10 องศา ห่างกันแค่เนี้ย คือความต่างอันนี้มีเยอะจริงๆก็คือเมืองเนี้ยทรอมโซอะ เป็นเมืองที่สวยถ้ามาเที่ยวแบบวับวับแวมแวมแป๊บเดียว แต่ถ้าจะมาอยู่นานๆอ่ะคนเขาก็แบบ คนที่
ไม่เอา
อยู่เมืองเนี้ย population อะครึ่งๆเลยนะ อย่างมหาลัยที่เราที่กันพูดถึงอะมีประมาณ 18,000 คน 50%เป็นต่างชาติหมดเลย
อือหือ
ที่เหลือเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนเมืองนี้นะ เป็นคนที่ประเทศนอร์เวย์ที่มาศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ได้แหละค่ะที่พูดได้ขนาดนี้เพราะว่านั่งฟังมาบนรถนะคะ ไกด์ของเราเขาเป็นคนกรีกนะ ไม่ใช่เขาไม่ใช่คนนอร์เวย์เขาเป็นคนกรีกนะคะเขามาเรียนต่อที่นี่ แล้วเขาก็มาเรียนมารับจ็อบเสริม ตอนนี้เราก็กำลังรนนะคะ ก็เลยนอนเล่นฟังรอนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าดูแสงเหนือแบบเราจะมีเปอร์เซ็นต์เห็นแค่ไหนนะคะก็ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Aurora มานะคะ แอปนี้ Aurora นะคะ
ดูยัง
ซึ่งตอนนี้กัดเข้ามาดู มันก็บอกเลยว่าจาก location ที่กัดอยู่ตอนนี้นะคะ กัดมี chance ที่จะเห็นใน 33%แต่ถ้า มากไปกว่านี้ก็คือในอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย ในจนถึง4 ทุ่มเนี่ย ค่า KP จะขึ้นไปที่ 4 นะคะ ซึ่งคำว่า KP ก็คือแบบ ในศัพท์ของคนดูแสงเหนือเขาจะมีคำว่า KP KP เนี่ยจะมี0ถึง8ถ้า ระดับยิ่งสูง ยิ่งแปลว่าเรามองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจนแน่นอน แต่ถ้ายิ่งต่ำเนี่ยต้องแล้วแต่ว่าฟ้าจะเปิดแค่ไหน เมืองอื่นเนี่ยถ้าค่า KP 1 2 3เนี่ยเขาจะมองไม่เห็น จะไม่มีโอกาสเห็นเลย แต่ที่ทรอมโซอ่ะ1 2 3ก็เห็นได้แล้วเพราะมันอยู่สูงมาก ขอแค่ฟ้าเปิด ซึ่งวันนี้ของเราอ่ะ ค่า KP อ่ะขึ้นไปที่4เท่ากับว่าไอ้เหี้ยแสงเหนือแม่งอยู่ข้างบนหัวเราแน่ๆแหละอยู่ที่ว่า
แต่เราไม่เห็น
อีเมฆเนี่ยมันจะแหวกแหกให้เราเห็นไหม ตอนนี้เราต้องแบบ เอาเมฆออกไป นะคะ แล้วพอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็เสิร์ฟอาหารให้เรา ซึ่ง น้องคืออะไรไม่รู้อ่ะ อะไรอ่ะ
ไอวิกมันบอกอยู่ว่ามันเป็นแบบเมนูพื้นเมืองอยู่
ใช่ traditional เนาะ
ก็คือเอามันกับพวกแบบมันหวานอะไรพวกเนี้ยมาบดรวมกันแล้วก็ใส่เนื้อ
เหมือนมันบดเลย ใช่ ไม่กู
The one that you just explained to me, right?
Thank you.
Thank you.
Where's the tea?
Normal water.
No.
ก็คือมันบดใส่เนื้อ แล้วก็แยม
เออตลก เหมือนทำซุป
เสียใจอ่ะ เขาจะพาเรากลับแล้วยังไม่ทันเห็นเลยอ่ะ มันสว่างไงเดี๋ยวกัดพาออกไปดูข้างนอกคือแบบว่าฟ้ามันสว่างแล้วแบบว่าเห็นภูเขาที่อยู่ด้านหลังอะไรแล้ว แต่ว่าเหมือนกับว่ามันไม่เปิดให้เราเห็นแสงเหนือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขับมาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูขับมาเอง
เศร้า ก็คือเขาจะพาเรากลับค่ะทุกคนสรุปก็คือการมาล่าแสงเหนือของเราที่ตอนนี้ก็คือ5 ทุ่มนอร์เวย์ ก็คือตี 5บ้านเราก็คือแป๊กค่ะอีดอกแห้วเดินกลับจ่ายค่าทัวร์มาคนละ1,000 นอก โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอ พรุ่งนี้มาล่าใหม่นะคะตอนนี้คืนเดี๋ยวขับรถล่า ขอแค่ฟ้าเปิดอะยังไงก็เห็นอะเพราะว่าอยู่ตรงนี้มันใกล้มากไงคะ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มกว่านะคะเรากำลังจะออกจากที่พักกันวันนี้เราจะไปล่าแสงเหนือกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่รอบที่แล้วเราแก่วนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะว่ากันจะเจอหรือเปล่าถ้าสมมติว่าหน้าปกกัดมีรูปกันยืนอ้าแขนพร้อมแสงเหนือตอนนี้ก็ทุกคนก็ดีใจกับกัดด้วยนะคะตอนนี้กัดมโนไปก่อนโอเคไป
ไม่ก็เลย
โอเค
รองเท้านี้ใส่อย่างนี้
โอ้หนาวตอนนี้ข้างนอกอากาศ-10นะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็จะต้องขับรถจากเมืองทอมโซที่กัดอยู่ตอนเนี้ย ค่ะคือทอมโซใช่ไหมคะกัดดู map แล้วแบบดูค่า KP ดู cloud possibility ที่อาจจะเห็นนะคะก็คืออยู่ที่เมืองสคิปบอนนะคะห่างจากนี่ประมาณ2 ชั่วโมง ค่อยๆขับรถกันไปแล้วกันเนาะ ไป ลุ้นมากว่าจะเจอไหมเพราะว่าตอนนี้ที่ทรอมโซหิมะตกหนักนะคะ ดูสิ
อ๋อ เดินไปหาเฮียลีพี่จานเปิดเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเด็กก็สามเด็กเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับ
โอเคไม่เป็นไร นี่ตอนนี้เราเจอแสงเหนือแล้วต้องดูจากใน iPhone ถึงจะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ
ไปหน่อย
ดูจากกล้อง iPhone ไม่เห็น นนท์กำลังตั้งกล้องถ่ายรูปนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
ตื่นเต้น ได้เปิดแฟลชนี่กันเปิดแฟลชไปพี่กัดหน่อย หูตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะการเปิดแฟลชให้พี่กัดหน่อย
นน
หูตื่นเต้นอ่ะคือมันตั้งแต่ข้างบนหัวกัดอ่ะแล้วลากไปแต่ว่ากล้อง iPhone มันไม่เห็นในวิดีโอเดี๋ยวแปะเป็นภาพให้กันนะ3 วันขับรถตามเจอแล้ว สาธุ00อ่ะโทรศัพท์
อ๋อมันนับ1 ถึง 10อยู่นี่หว่า
ถ่ายรูปนะคะ
โอเคแล้ว เห็นหนึ่ง
โอ้ยตอนนี้มันไม่ค่อยชัดแล้วเดี๋ยวให้ดูในกล้องนะคะ
สอง นี่อยากดูไหม
ดูค่ะ อยากดูรูปกัดอะ
เนี่ย
แล้วภาพคู่ของเราสองคนอะ เฮ้ยไม่ภาพมัน โอเคค่ะเรากลับมาบนรถแล้วนะคะหนาวมากมือแข็งหน้าแข็งตอนนี้อากาศ-12ข้างนอกนะคะแต่ feel like -20ค่ะ ดูมือก็ดีตอนนี้คือแบบงอไม่ได้เลยแข็งมากนะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันแล้วค่ะนี่คือจริงๆอ่ะการปัก GPS อ่ะกลับไปที่อีกที่หนึ่งอ่ะคือห่างจากนี่ประมาณ30 กิโลแต่ว่าตรงนี้มันเห็นแล้วแล้วก็จอดรถได้ก็เลยแวะถ่ายรูปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาหาล่าแสงเหนือค่ะสมมติคุณปักหมุดว่าคุณจะไปที่ไหนอ่ะ แล้วระหว่างข้างทางคุณเห็นอ่ะคุณจอดแล้วคุณถ่ายเดี๋ยวนั้นห้ามแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคือเห็นเมื่อไหร่จอดแล้วถ่ายเมื่อนั้นคุณจะไม่เสียใจเลยนะคะตอนนี้ก็น้ำมูกไหล อะไรไหลนนท์กำลังถ่ายแชะสุดท้ายก่อนกลับนะคะ ก็เดี๋ยวกันแปะภาพสวยๆให้ดูนะคะเห็นแล้วดีใจนะคะ หลังจากวันนั้นมาเกอร์ค่ะจนถึงตี 1แต่ตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มนะคะ ก็เห็นแล้ววันนี้ค่า KP 2นะคะ ก็เห็น อุ้ยขอบคุณนะคะ
เนี่ย
รักมันที่สุดเลย โอเค กลับบ้านกันนะทุกคน
ถ้ากันไม่เอะ